สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Jossy Berry นะคะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะทุกคนพี่จอยก็จะมาทำการเห่อเสื้อผ้าอีกแล้วค่ะก็คลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับแล้วก็มีรองเท้าด้วยนะคะและทั้งคลิปนี้เลยนะคะเป็นสินค้าที่พี่จอยสั่งมาจากเว็บจีนนั่นก็คือเว็บ TAOBAO นั่นเองนะคะซึ่งจริงๆจะบอกว่าในเว็บ TAOBAO เนี่ยมันจะเป็นภาษาจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้ภาษาจีนหรือว่าอ่านภาษาจีนไม่ออกเนี่ยก็จะมีความยากลำบากหน่อยในการสั่งค่ะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพี่จอยสั่งผ่านทางเว็บไซต์ VCANBUY นั่นเองนะคะก็จริงๆก่อนหน้านี้พี่จอยเคยทำคลิปสอนวิธีการสั่งซื้อเสื้อผ้าจาก TAOBAO ผ่านทาง VCANBUY เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพี่จอยทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้นะคะก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับวิธีการสั่งซื้อนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับครั้งนี้นะคะทาง VCANBUY เนี่ยเขาก็กำลังจะจัดแคมเปญนั่นเองนะคะซึ่งแคมเปญที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 11 เดือน 11ที่จะถึงนี้นั่นเองเนาะก็เป็นแคมเปญลดจนช็อกช็อปเขย่าโลกของ VCANBUY นั่นเองนะคะจริงๆจะบอกว่าแคมเปญนี้มันมาจากวันที่ 11.11 ซึ่งของจีนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นวันคนโสดอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่าลดราคาเป็นเทศกาลลดราคาที่แบบยิ่งใหญ่เลยนะคะแล้วก็ใหญ่พอๆกับพวก Black Friday อะไรประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับรายละเอียดแคมเปญนี้นะคะก็จริงๆเขาจะมีทาง VCANBUY เนี่ยเขาจะลดราคา 11% นะคะสำหรับการขนส่งนั่นเองคือปกติเวลาที่เราสั่งจากจีนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าค่าขนส่งที่ส่งมาถึงไทยใช่ไหมคะทาง VCANBUY เนี่ยเขาก็จะลดให้ 11% ทุกออเดอร์เลยนะคะไม่มีกำหนดขั้นต่ำว่าต้องสั่งเท่าไหร่ก็คือสั่งเท่าไหร่ก็ได้และก็นอกจากนี้นะคะสามารถลุ้นรับ VCANBUY Wallet ด้วยนะคะก็เขาจะให้111 บาทจำนวน100 รางวัลนะคะสำหรับใช้แทนเงินสดเพื่อที่จะซื้อของในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะแล้วก็ในวันที่ 10 ถึง 11 2 วันนี้เท่านั้นนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็ลุ้นรับ Big Surprise ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็เตรียมตัวแล้วก็เตรียมเงินไปช็อปกันได้เลยนะคะรับรองว่าเทศกาลนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าครั้งนี้เนี่ยพี่จอยได้สั่งอะไรมาบ้างแล้วก็ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็มาดูพร้อมกันเลยค่ะโอเคเราจะมาเริ่มจากกล่องนี้ก่อนค่ะอันนี้พี่จอยขอเริ่มจากเครื่องประดับชิ้นเล็กๆก่อนนะคะอันนี้จะเป็นพวกเครื่องประดับนะคะคือในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่ามันชุบทอง 18K ด้วยนะคะแต่ว่าเอาจริงพี่จอยก็ไม่แน่ใจหรอกว่าแบบมันจะสามารถเชื่อถือได้ขนาดไหนนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นนะคะเริ่มจากสิ่งนี้อันนี้จะเป็นสร้อยคอนั่นเองนะคะจะเป็นสร้อยตัวหนังสือคือถ้าเกิดว่าใครที่เคยเห็นพี่จอยลงรูปนะก่อนหน้านี้พี่จอยเคยซื้อสร้อย มาจากแพลตินัมอันนั้นไปซื้อที่แพลตินัมค่ะอันนั้นจะเป็นชุบทองน่าจะประมาณ 18K หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะจะเป็นสร้อยรูปตัว B นะคะแต่ว่าอันนี้พี่จอยสั่งมาเพิ่มเป็นตัว H นะคะคือถามว่ามีความหมายอะไรไหมก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชอบ alphabet นี้นะคะมันน่ารักดีก็เลยสั่งซื้อมาแล้วก็ตัว H เนี่ยเวลาเอามาใส่กับเข็มขัด Hermes นะคะพี่จอยรู้สึกว่าแบบมันได้ลุคที่ดูแบบดูเป็น Hermes อะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาจากแบรนด์ Hermes ก็ตามนะคะนี่ตอนที่ใส่แล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะจะเป็นอันเล็กๆเนาะแต่ว่าพี่จอยมีความรู้สึกว่าสีทองของอันนี้มันไม่ค่อยทองอร่ามสักเท่าไหร่นะคะคือจะออกแนวแบบทองแชมเปญโกอะไรประมาณนี้มากกว่าเนาะแต่ก็ถามว่าสวยไหมก็โอเคนะคือแบบเป็นเล็กๆแล้วก็สามารถใส่ได้แบบ everyday เนาะราคาเนี่ยจะบอกว่าถูกมากสร้อยเส้นนี้พี่จอยได้มาแค่90 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนต่อไปเรามากันที่แหวนนะคะคือจะบอกว่าทางร้านอ่ะเขาแพ็คมาดีมากเลยนะคือเขาก็จะใส่แบบถุงซิปล็อกมาให้แบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีกล่องคือมันดีอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเขาใส่ใจในรายละเอียดดีนะคะซึ่งแหวนตัวนี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับสร้อยเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าสีทองของเขาเนี่ยเป็นทองที่มีความอร่ามนะคะซึ่งพี่จอยคิดว่าวงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะมีการแบบชุบทองอะไรประมาณนี้นะคะนี่ให้ดูระหว่างสร้อยกับแหวนนะคะก็จะเห็นว่ามันมีความทองอร่ามกว่าอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวพี่จอยจะใส่เลยใส่นิ้วชี้นะคะพอใส่นิ้วชี้ก็คือใส่ได้พอดีเลยนะจ๊ะสวยงามคือถ้าเกิดว่าดูรายละเอียดใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นลายแบบเหมือนลายตารางของ Chanel อะค่ะซึ่งสวยมากแล้วก็พี่จอยรู้สึกว่าแบบมันได้ลุคที่มีความเรียบหรูดูแพงแล้วก็ใส่ได้ทุกวันด้วยนะคะจบจากแหวนเรามาต่อกันที่ตุ้มหูนะคะซึ่งตุ้มหูเนี่ยคือจะบอกว่ามันเป็นเซตเดียวกับแหวนเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะก็จะมีลายตารางเหมือนกันนะคะเป็นลายควิวน่ารักมากแล้วก็จะเป็นแบบว่าแบบห่วงกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นสีทองซึ่งความทองเนี่ยลองสังเกตเทียบดูกับตัวแหวนนะคะก็จะทองพอๆกันเลยเนาะซึ่งพี่จอยคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่ชุบทองเหมือนกันนะคะทั้งคู่แล้วก็มีอีกหนึ่งคู่อันนี้ก็จะเป็น detail เหมือนกันเลยค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะมาเป็นสีเงินนะจ๊ะก็จะเป็นลายตารางเหมือนกันแบบนี้เลยเนาะสวยงามมากๆความเงินก็คือเป็นเงินที่แบบมีความอร่ามจริงๆจะบอกว่าไอเดียเนี้ยพี่จอยได้มาจากตุ้มหูของ Fendi คือ Fendi อ่ะเขาจะมีตุ้มหูที่เป็นแบบห่วงใช่ไหมคะแบบอันใหญ่ๆอ่ะที่เป็นตัว F ซึ่งเขาอ่ะทำแบบนี้ทุกคนก็คือเวลาขายอ่ะเขาจะขาย2สีแบบนี้จ้า คือจะมาเป็นแบบเงินกับทองอะไรประมาณนี้คือจะไม่ได้แบบว่าขายเป็นสีเดียวกันแล้วเวลาใส่ก็คือจะใส่เป็นอ c เซสซอรี่ข้างหนึ่งเป็นทองอีกข้างหนึ่งเป็นเงินเดี๋ยวพี่จะใส่ให้ดูเลยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เก๋มากๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูพวกกระเป๋ายกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ Chanel 19 ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่ากระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยคือเขามีอะไหล่ที่หลากหลายสีมากๆมีทั้งเงินทั้งทองทั้งรมดำอะไรประมาณนี้ก็คือเขาเหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นเทรนด์ด้วยแหละที่เขาแบบเอาอะไหล่หลายๆสีมา mix กันซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าแบบถ้าเราใส่ accessory สีทองแล้วมันต้องทองทั้งหมดทั้งตัวอะไรเงี้ยซึ่งพี่จอยคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบมัน mix and match แล้วมันก็เก๋ดีนะคะอันนี้พี่จอยก็ใส่ข้างนึงเป็นเงินแล้วก็อีกข้างนึงเป็นทองนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันในหมวดหมู่ของเสื้อผ้าบ้างนะคะเสื้อผ้าเนี่ยพี่จอยซื้อมาแค่3ชุดนะคะแต่ว่าอุ๊ยเมื่อกี้ลืมบอกราคา ราคาของตัวตุ้มหูกับแหวนนะคะจะอยู่ที่ประมาณ250 บาทนะคะโดยประมาณเนาะก็ไม่ได้แพงนะถ้าเกิดว่าชุบทองจริงด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ราคาถูกแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะโอเคมากันที่เสื้อผ้านะคะเริ่มจากชุดแรกนั่นก็คือชุดที่พี่จอยใส่อยู่ตอนนี้นั่นเองนะคะยั่วๆคือจะเป็นชุดที่มีความเก๋ตรงนี้ทุกคนที่พี่จอยตั้งใจซื้อมาเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เห็นปะคือ detail ของตรงบริเวณมืออ่ะมันแบบ มันทำคล้ายๆแบบเหมือนจะเป็นถุงมืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น feel คล้ายๆ mini dress นะคะจะเป็นเดรสแบบสั้นๆแล้วก็เข้ารูปแล้วก็ช่วงหน้าอกเนี่ยตรงนี้คือเขาจะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นซิปนะคะก็จะสามารถรูดซิปแบบนี้ได้เดี๋ยวตอนนี้พี่จอยขออนุญาตขยับมาทางนี้นิดนึงแล้วกันนะคะ มันจะตกขอบไหมอะเดี๋ยวเอาเป็นว่าตอนที่พี่จอยลองใส่เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นจอให้ตรงนี้ละกันนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นไปด้วยแล้วก็จะได้เห็นตอนที่พี่จอยพูดไปด้วยนะคะก็จริงๆจะบอกว่าเป็นผ้าที่โอเคเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะจะเป็นเนื้อผ้าที่แบบมีความยืดหยุ่นได้อะค่ะ ประมาณนี้นะคะไม่แน่ใจว่ากล้องโฟกัสไหมอะ นี่นะคะเนื้อผ้าก็จะยืดหยุ่นได้ประมาณนี้เลยนะคะคือเนื้อผ้าดีโอเคเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนาจนเกินไปนะคะคือใส่บ้านเราเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าสบายอยู่นะคะแล้วก็อะไรอีกอะซิปก็โอเคนะเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้ลุคที่แบบว่ามิดชิดหน่อยเราก็สามารถรูดขึ้นมาแบบนี้ได้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าอากาศมันร้อนไงแกบ้านเราอะเราก็ต้องแบบรูดลงให้สุดนะคะอะไรประมาณนี้นะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่พี่จอยรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็สีสวยนะคะจะเป็นส้มแบบขับผิวอะค่ะเรามากันที่อีกหนึ่งชุดอันนี้ก็จะเป็นชุดสีส้มอีกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงสั่งสีส้มมาเยอะ ก็จะมาเป็น 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรง แล้วก็อันนี้จะเป็นเสื้อนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ คือจริงๆอ่ะตอนแรกที่เราเห็นในเว็บไซต์อ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ตรงปกอ่ะทุกคน คือโอเคดีไซน์อ่ะตรง แต่ว่าสิ่งที่ไม่ตรงก็คือว่าเนื้อผ้านะคะ คือมันจะเป็นผ้าที่แบบหนา แต่ตอนแรกอ่ะพี่จอยเข้าใจว่ามันจะเป็นผ้าที่บางกว่านี้นึกออกป่ะจะเป็นผ้า feel แบบพลิ้วๆสบายๆใส่ไป beach ได้ใส่ไปทะเลอะไรประมาณนี้แต่ว่ามาเจอของจริงเรารู้สึกว่าแบบผ้ามีความหนาแล้วก็ความหนักกว่าที่เราคิดไว้ในตอนแรกนะคะ ไม่มั่นใจว่ามันจะโฟกัสหรือเปล่าก็ให้ดูเนื้อผ้ากันใกล้ๆนะจ๊ะ ใส่ออกมาก็เหมือนที่หน้าจอตรงนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะจ๊ะ ก็โอเคแหละ ถือว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะ ชุดนี้เท่าไหร่อ่ะ ชุดนี้ประมาณ300 ชุดนี้300 ส่วนชุดนี้ เดี๋ยวขอดูก่อน <gasps> ทุกคนชุดนี้พี่จอยซื้อมาในราคา170 บาท เชื่อปะไม่เชื่อจะเปิดให้ดูเดี๋ยวกันนะ มันไม่โฟกัสแน่เลยตรงเนี้ย มันจะบอกราคา คือจะมีราคาหยวนอยู่ แล้วก็จะมีราคาไทยนะคะ 171 บาท ถูกมาก แล้วเรารู้สึกว่าแบบถ้าเกิดว่าเป็นของซาร่าของแบบขึ้นห้างเนี่ยน่าจะหลายร้อยอ่ะ คือไม่น่าจะไม่ต่ำกว่า500แน่นอนอะไรประมาณนี้เนาะ มากันที่อีกหนึ่งชุดนะคะ อันนี้สุดท้ายละ อันนี้จะเป็นผ้าซาตินนะคะ ก็จะมีความแบบว่ายั่วๆเบาๆ แต่จะบอกว่าพี่จอยอะพลาดตรงที่ว่า ดันเลือกไซส์ใหญ่มา อันนี้เป็นไซส์อะไรอ่ะ อันนี้เป็นไซส์ M นะคะทุกคน จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าซื้อไซส์ S มาเนี่ยจะพอดีกว่านี้ พี่จอยก็เลยทำการทาดาเห็นปะ ก็คือเย็บมันไว้ อันนี้คือเป็นข้างหลังนะคะ พี่จอยเย็บให้มันแบบเข้ามาอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนลองใส่เนี่ย มันจะได้มีการแบบรัดรูปเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่จอยรู้สึกว่ามันใหญ่มาก มันหลวมมากเลยอะ คือตอนแรกอะเราจะสั่งไซส์ S แต่คือกลัวว่าแบบถ้าสั่งมาแล้วแล้วมันรัดจนเกินไปอะมันจะดูไม่สวย แต่ปรากฏว่าอันนี้คือ ก็ หลวมจนเกินไปอีกก็ไม่สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าผ้าโอเคเลยนะ เป็นผ้าที่แบบมีความหนา แต่ว่าต้องขอเตือนอย่างหนึ่งเลยก็คือผ้าแบบนี้เนี่ยต้องระวังอย่าให้โดนน้ำโดนน้ำมันเหมือนตอนนี้เนี่ยพี่จอยรู้สึกว่าจะโดนแบบโดนน้ำมัน แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่า คือมันจะเป็นดวงๆขึ้นมาค่ะ ทุกคนก็อาจจะต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ฝนตกหนักด้วยนะคะ ที่บ้านเราก็พยายามอย่าใส่วันที่ฝนตกอะไรประมาณนี้เนาะพูดถึงก็ตอนนี้ฝนกำลังจะเทลงมาละ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งหมวดหมู่นั่นก็คือรองเท้านั่นเองนะคะ พี่จอยสั่งมา2คู่เลยจ้าทาดา จะบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะพี่จอยสั่งรองเท้ามาจาก TAOBAO เนี่ยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาทำรองเท้าออกมาค่อนข้างดี คือคุณภาพแบบดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่หนังแท้เนาะ ก็เลยรอบนี้คิดว่าเดี๋ยวลองสั่งมาอีกนะคะ อันนี้กล่องอาจจะมีความแบบ เป็นรอยเป็นอะไรอย่างนิดนึงเนื่องจากว่าน้องก็อาจจะมาไกลนะคะก็สั่งมาแบบเดียวกันเลยนะคะแต่ว่ากล่องนี้โอเคหน่อยนะคะอันนี้ก็จะไม่ค่อยเป็นรอยสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจะสั่งมา2สีนะคะแต่ว่าเป็นสไตล์เดียวกันข้างในนะคะเปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพี่จอยหยิบออกมาให้ดูคือดีมากเลยนะคือเขามีกล่องมาให้แล้วก็มีกันชื้นมาให้แบบนี้นะคะแล้วก็มีสาย เก๋ปะคือเป็นรองเท้าที่มีสายนะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดู detail ก่อนก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่น่ารักไหมมันจะทำเป็นแบบ feel สานๆเลยนะคะตรงนี้แล้วก็ส้นของเขาจะเป็นส้นแบบเล็กๆเตี้ยๆแบบนี้นะคะสีขาวขาวครีมเดี๋ยวพี่จอยจะลองใส่ให้ดูนะคะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะคือจะบอกว่าใส่สบายมากแล้วก็คุณภาพเนี่ยถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะจ๊ะเป็นรองเท้าที่สามารถใส่ออกไปเดินข้างนอกได้แบบทั้งวันโดยที่ไม่เมื่อยนะคะแล้วก็ใส่เที่ยวได้เหมือนกันใส่เดินห้างได้เหมือนกันค่ะก็สำหรับวันชิลๆอะไรประมาณนี้เนาะจริงๆสายตรงเนี้ยเหมือนกับว่ามันน่าจะเกี่ยวกับข้างหลังตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับประมาณช่วงนี้นะคะ แล้วก็เอามาพันๆตรงข้อนะคะไซส์ที่พี่จอยซื้อมาจะเป็น39นะคะก็เป็นรองเท้าที่พอดีไซส์เลยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่ไซส์ไหนก็คือสั่งไซส์นั้นได้เลยมันจะพอดีเป๊ะๆเลยนะคะราคาเท่าไหร่วะราคาจะอยู่ที่ราวๆ300-400 บาทนะคะก็ไม่ได้แพงมากนะไม่แพงมากแล้วก็คุณภาพเนี่ยถือว่าเกินราคามากๆเลยนะคะอีกหนึ่งสีก็เหมือนกันเด๊ะๆเลยแต่ว่าจะเป็นสีนูดนั่นเองนะคะพี่จอยรู้สึกว่ารองเท้าสีนูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใส่แล้วมันขับผิวคือมันกลืนไปกับผิวแล้วก็ทำให้ขาดูยาวด้วยนะคะคู่นี้ก็น่ารักคือเหมือนกับสีขาวเลยนะคะแล้วก็มีข้างล่างตรงนี้อันนี้พี่จอยใส่ออกไปข้างนอกมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็จะเลอะนิดนึงแล้วก็มีสายมาให้เหมือนเดิมคือดีมากเลยอะแต่ว่าจริงๆแล้วพี่จอยจะไม่ใส่คู่สายนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแล้วไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่คือชอบใส่แบบนี้มากกว่าก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเห่อเสื้อผ้าบวก try on haul ในครั้งนี้นะอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะให้ลองไปช็อปกับทาง VCANBUY ดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยคือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้ภาษาจีนก็สามารถช็อปได้แล้วก็ได้ราคาแบบถูกกว่าหลายๆที่เยอะมากๆเลยนะคะอันนี้คือ confirm เลยว่าถูกจริงแล้วก็อันนี้ครั้งนี้พี่จอยรอของแค่ประมาณ14วันเองนะคะก็มาถึงที่บ้านเราแล้วถือว่าเป็นอะไรที่ไวมากๆเลยนะคะยังไงก็ลองไปหาสั่งกันดูนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะจ๊ะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย